สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมวีรเทพนะครับมื้อนี้ เป็นวันเสาร์นะครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเกษตรนะครับอยู่ที่แปลงของผมเองนะครับมื้อนี้ผมอยากมาแชร์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ทำการเกษตรนะครับที่ บางคนก็ปลูกพืชหลายอย่างเนาะปลูกผักปลูก หลายอย่างเอาไว้ บริโภคในบ้านนะครับแล้วก็ ช่วงหลังนี่เทรนด์สุขภาพเพิ่นก็ค่อนข้างสิมาแรงนะครับเพราะว่าหนึ่งนี่เนื่องจากคุมื้อนี้โรคภัยหลายๆมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะเราก็พยายามสิปลูกพืชปลูกผักไว้กินเองนะครับเพราะว่าปลอดภัยบ่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ส่วนใหญ่ปกติสังคมบ้านเรานี่ก็เวลา ส่วนใหญ่นี่ ไปงานศพ หลายกว่างานเกิดงานมงคลเนาะส่วนมากสิไปงานเกี่ยวกับสีดำเนาะเพราะว่ามีการสูญเสียหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพซึ่งการกินการอยู่ของเรานะครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่แปลงนี่ผมได้รื้อ แปลงอ้อยนะครับ เพื่อเอาไปขายนะครับเพราะว่าอ้อยที่ปลูกไว้นี่เป็นอ้อยสุพรรณนะครับ แต่กี้นี่อ้อยนี่ครับอ้อยสุพรรณผมให้เบิ่งนะครับแต่กี้นี่อ้อยชนิดนี้นี่ ราคาแพงนะครับเพราะว่า ผมซื้อมาตอนนั้นข้อละ3บาทนะครับข้อหนึ่งเด้พี่น้องข้อน้อยๆนะครับ แล้วก็เอามาปลูกในแปลงนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วสักพักหนึ่งก็ ใหม่ๆก็ได้รับ ผลดีนะครับแต่ว่าพอโดนๆไปนี่ สีเพิ่นสิเปลี่ยนไปนี่ครับมันมีสีเพิ่นสิเป็นสี ออก เขียวๆออก เนี่ยครับคือจั่งเห็นเนาะจะออกสีหยัง <laughs> แล้วก็เอกลักษณ์ของเพิ่นสังเกตเบิ่งนะครับหม้องนี้นะครับเนี่ย เพิ่นก็สิมีรูตรงกลางนะครับอันนี้คืออ้อยสุพรรณ50นะครับผมก็เอามาปลูกในพื้นที่ แล้วก็แบ่งปันให้กับเกษตรกรส่วนใหญ่บ่ได้ขายนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี่เพิ่นการปลูกอ้อยชนิดนี้นี่ ตามที่ผมปลูกมาเนาะ เพิ่น มักบ่มักแดดปานใดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันว่าถูกแดดหลายๆนี่เพิ่นสิออกเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งอันนี้ยังมีเขียวๆแหน่เดะถือว่าเป็น ลักษณะของเพิ่นสิแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ต้นอีกต้นหนึ่งให้เบิ่งนะครับ เนี่ยครับถ้าว่าเพิ่นถูกแดดหลายๆเพิ่นสิกลายเป็นออกสีเหลืองๆนะครับซึ่ง เบิ่งแล้วก็บ่เป็นตากินปานใด <laughs> แล้วก็เอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือเก่านะครับมีรูหม้องกลางอันนี้ก็ พี่น้องที่ เอาไปปลูกต้องเบิ่งดูแลเพิ่นดีๆนะครับเพราะว่าต้องเอาไปไว้ บ่ให้เพิ่นถูกแดดหลายนะครับ คันถูกแดดหลายนี่สีเพิ่นก็สิบ่สวยงาม แล้วก็รสชาติอาจสิเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดินนี่ควรสิเป็นดินที่ค่อนข้างจะมีแร่ธาตุอาหารนะครับ เพราะว่ารสชาติเพิ่นก็สิแซ่บนะครับ สิหวานพอดีนะครับ แล้วก็บ่คืออ้อยบ้านเนาะ อ้อยบ้านนี่ระดับน้ำตาลเพิ่นก็ถ้าบริโภคหลายๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวานได้นะครับ อิหยังก็ตามที่หวานก็มีสิทธิ์สิเป็น เพราะฉะนั้นอันนี้อ้อยสุพรรณนะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการปลูกนี่ ผมคิดว่าต้องเอาไว้ใน บ่ถูกแดดหลายนะครับ เพราะว่ารสชาติ แล้วก็เปลือกเพิ่นสิแข็งเกินไปนะครับ ต้องให้เพิ่นอยู่ในรำไรนะครับ ผมว่าสิเหมาะนะครับ นี่ก็มาแชร์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมก็สิเอาไปขายแหละครับ เพราะว่ามันเก็บไว้มันก็บ่มีประโยชน์อิหยังนะครับ นี่ครับ ก็สิเอาขึ้นรถนะครับ ครับ ก็เฮาเป็นลูกค้ารายย่อยนะครับ เพิ่นก็รับซื้ออยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้องเอาไปขายเนาะ เพราะว่า <laughs> เฮาก็บ่รู้สิเก็บไว้เฮ็ดหยังนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนราคานี่บ่รู้เท่าใดเนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง <laughs> อันนี้เป็นลูกค้ารายย่อยอีหลี ย่อยๆ อีหลีนะครับ เฮาก็ปลูกผสมผสานเนาะ ในพื้นที่มันก็อิหยังที่มันมีประโยชน์ หรือว่ามันแปลงเป็นทรัพย์ เฮาก็เอาไปขาย แล้วก็เอา เขาเรียกว่าเอารายได้มาเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ก็เฮาพยายามสิใช้ของให้มีประโยชน์ที่สุดในพื้นที่นะครับ เอาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ